โดยกะสบายดี Banana. สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุขศนเนาะมื่อนี้กะจะเล่นน้อยกะสิไปเอาพักโบงพี่น้องเลยพักโบงไปยายให้พี่น้องเพื่อนใกล้กันนีู่เลยเนาะในคุ้มหมู่บ้านไทบุญนี่แหละพี่น้องเพื่อนเพื่อนอยู่ใกล้ๆกันนี่เพื่อนผู้ที่เพื่อนอยู่เพื่อนนี่ยกะเอาไปให้เพื่อนเนาะผู้ลื่นผู้เคยกันนี่แหละพี่น้องพักโบงอยู่สวนอันสวนไอค้ำไอคำกับไอแสงใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้องเพื่อนก็เคย ู่เทือกโกนเพื่อนการไฮซาเลมโนยเอาไปยายเทือกเนนเทือกโกนกะเขาเลมโนยไปถ่ายคลิปตอนนะแล้วก็เทือกนี้เลยสิถ่ายคลิปลงยูทูบเลยเนาะพี่น้องเนาะมัอนี้เพื่อนว่าไฮซาเลมโนยเอาไปยายเที่นนเพื่อนบุญวีลาเพื่อนไปค่าวียกค่าการเพื่อนเลยเนาะพี่น้องเพื่อนการไฮซาเลมโนยเป็นผู้ไปยายให้เพื่อนให้กินตลอดอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งอันนด้ชวนเพื่อนกันพี่น้องเป็นเพื่นกันใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้องค่ะดิ วางอ่างน้ำนี่ก็วางเฮื่อดินนนั่แหละเพื่อนกามาปลูกพักไว้เลยเพื่อนกาม่ได้คอยอยู่มันนี้มันเป็นเพื่อนกามาเก็บเราเพื่อนกายายปั่นกินพี่น้องในคุ้มนี่แหละพี่น้องเลยเพื่อนกามาเก็บมากินนี่โดยจักสียายไปยนี่ได้พักสองสี่ห้าหาทงว่าหาทงที่คู่กันอยู่พี่น้องเลยเาก็เอาไปให้แต่เพื่อนที่ ใ,ใกล้ในค้มแถวนี่แหละพี่น้องตั้งค้มเพืบบเ่อนกับวได้อยู่เพื่อนกับวได้หายเพื่อนเพิ่นไปเว็บไปการเพื่นกับวได้หายเพื่นกับพักบุ้งกัไในหาทงพี่น้องจะแลมเห็ดเป็นหาทงโดยไปก็เลยพี่น้องเลยไปก็เลยพี่น้องเลยโอุ้ตุดเย็กพี่น้องเลยย,อย,อะยะ่อนย้อจุไม่อยากขืนย่างไปก่อนไปทางนี้ก่อนเป็นอ,อยู่ทางนี้ เด้ส่วนผักเพิ่นก็พี่น้องเราตัดเช้านี้นี่เบิดลเด้ักนานบักใหญ่นี่ย่างแต่จทั้งนั้นอยู่ดตะกองคือมเาบัดนี้พี่น้องส่วนักเพิ่นไปก็เลยพี่น้องไปพอกันพุ่นแหละอยู่เฮือนทาปัดก่อนเนเข้าบ้านางพุ่นแหละแล้วจังสิไปนเข้าเว้ตุกบัดนี้ เที also, então, ่ยวเทวอยู่น้ำพ่อมาหอดหรอพี่น้องเอ้ยมาเพื่อนไปถาเอาพักมาหายเพื่อนนั่นดิอันดีเอาเลือกเอานี่อาทงเพื่อนใด้ลายคนก้อทงใหญ่ๆเด้อมันใหญ่เหมดนี่เด้อเออลายอยู่อาวุธเด็กตัวเนียนๆพักพวกงอนๆใหม่ๆหนึ่งได้ลาตัดของไอ้คำเออเรามาบ้างคนนี้เอ้ยแสงมาเมียเรามาเราอยู่เราขึ้นเรืออะไรเพิ่นแห้บใบยายให้นี่ยังงอนๆใหม่ๆหนึ่งได้มึงนี่ตัวเซมี ขอบใจแม่บาเทวสุก้า,กาด้วย,ยก,กินด้วยขอบใจเพื่อนนำอ้ำด้อ<ด>ไปก่อนเด้อไป,ไปเฮือนอันทางน,าน,ะะนั้นพ่นลบเนี้ไปกันเด้อย่างโลมาเลยเออเหตุมงเหตุมีมนันยังอ่อนๆคักหนึ่งได้พักบง <laughs> ไม่ไม่เท่าแล้วพี่น้องเลยไม่เพื่อนไม่เท่าปัดดเเขาห้เพ็่นอะไรกันซือเมื่อไรพี่น้องเลยไปเราทางเพื่อนป้นางโตไม่เท่าปัดเพื่อนมาอยู่พี่มาอยู่บนลานเพื่อนเพื่อนเพื่อนนั่นเขาเวลาเวลาอยู่ทุกทั้งนั่นเราไม่ได้อยู่เพื่อนไปถ่ายคลิปเพื่ล้วมืงอนี้เล็กน้อยเพื่อนมาอยู่น้ำเท่าบนเท่าอีพี่ บดบดคึมๆพี่น้องเอ้ยปลาโตพนักซักนี่เลี้ยงกบพีแเลบแบบนี้มาเฮือนมาทางเช่นปะนางเหมือนน้เราอยู่อยู่บ่ปะนางอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะมาเฮือนปะนางมะเฮือนประบุมาลินอยู่พี่น้องกลางคืนกะยางมาลินอยู่น้ำเพลิน มื่อนี้เพิ่นไปได้ไปเตาทานเพื่อนเพิ่นงามเลยได้พี่น้องตกอกอยู่เพื่อนสวยเพื่อนงามสะอาดกว้างขวางพี่น้องคิ้ยังไงใบไม้อันหนึ่งกับบ่มีได้เพิผลเปด้ให้ม,มี่ได้เด้ <laughs> อให้โบราณฟงวะ เห็นเพิ <ain> morning, so. ่นอยู <ua> ่เฮ like. speak so ือนเมื่อวานนี่เพิ่นไปไสบ่เห็นใช่ดอกเออเอาไว้ถมทานอะพักบมงมาให้เพิ่นว่าพักบม่งชวนไอค้ำนี่แหละเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นว่ามาย้ายพี่น้องคั่ในเด้อเด้อสบายดีย้ายพี่น้องกลุ่มนี่ทีนี้เอาเลือกเอาเด้อใครได้ถงน้อยถงใหญ่เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นเทือก้อนเพิ่นก็ะยายให้กินจิเจ้าก็บ่ทันมาอยู่นะเพิ่นเพิ่นให้ย้ายให้ผู้เทือดอก ปลูกเขาไว้เลยก็มักขอบใจได้หลายเอาไว้เซตต้มนี่เนาะพัดกินเด้อมาผักอ่ะด้ยให้เพุ่นอยู่ดีไมแห้งคือกันทางนั่งกูได้เขาไอ้ข้ามกับเอ้แสงนี่แหละดินใกล้ๆกับห้างนั่นแหละก็มาอยู่ใกล้กันเลยเด้บป่ะนี้กันก่อนเสินเมื่อวานเป็นยังอจิวทานเออสมภพบโเห็นเจ้าเนาะอันนี้อันป้าอยู่กับเจ้าของกันเลยมาไปซื้อต้นใหม่กับน้ำร้อนมาหลอเบ้อซื้ออะเรได้กับต้น ต้นตอะไรนั่นน่ะอันต้นหมวกไหมแ0นหา๊็แพงเลยอ้าต้นห้าคือต้นเ้าิตะกี้เขาคือตัวสี่ชิห้าพันยังบุทันซื้อมาใส่ท้าปันนี่ของเ้าเนาะกยเห็นเซาบอว่าขอเจาจากต้น๊็แพงกระโดดค่ะตะกี้คือัวสี่ชิ้ห้าพันเฮายห้ในยังบุทันมีพก๊กเ้าสิก้าเอาซะอันแพงเลยสี่เอวนายคนพัน กินอะไรกันแบบนมันพังงานทีพนายมันพังอ่ะถามันเป็นดอกแล้วได้กุ้มยุ่ยดิฮะกุ้มแล้วบันมาหาเฮาแล้วมันสิร่วงเห็นได้เออได้กันเด้อพักบวกมันอ่อนหนึ่งพันห้ากับจักเครื่องนั่นจักใครอยู่ทุกันมาแล้วบอกว่ากับไอเกศากับไอเกแตัดกระตุกบอกกับว่าสิมาให้มือเศร้านี่หดบ่มีผัวเอาหมเทลหรอกอ่ะพ่อพันห้ากับ พอพื่นหากลับมาป้าบนไปนอกบ่อเ่ต่สาดวงคนงามป้าตองไนเพื่อนปลูกใหม่เศร้านง,งามเลยปลูกเลยกะฮะติดยีดอก,ต,ดดอกติดยีดอกัดิ <c oughs> ก็พักกระดาวบวันน่ะนะมัก,มกอ,อีฮุม กระดาวานเมื่อ,อกี้ผัดขมบอกิ่ขมก็อจ้ให้เป็นดอกเลยเด๊ะงงงงกันคุ้มยูซืออไนั่นกันะเอาพักมาห้เด,อด้อ้ักเพื่อนใ้คัโดยสวัสดีเอาไ้ใส่ต้มมี่เด,อด้อใส่เอาถุงนั่นบอเอาถุงอืน่นเอาไปาไปกินเหยายพักไปไปยายพักเลยเปิ้ลหายายห้แต่ละเถื่อวยนั่นนะคะเม่นเพื่อนดินเพื่อนนเพื่นบริสุมา แม่นลางมือก็ไปหดในลาช่วงนี้ฝนตกเราไป่ด้หดคอยแต่ยังบนทันได้จะกกงวงนะปลูกแล้วง่วกินเอามาแต่บ้านเพื่นกล้าให้เพราะอีหุ่มคันวันบุคืนมีอยู่ในมันเพราุ่มหล่นี่ยแม่าวันอะไรกัได้ื่อในมันนะมะพังคอยมีอยู่แล้วขอเจียมันมาพังพักดอกแคคอยหักพังบุเลยพักดอกแคนะ คอยมีหน้ามันแต่คอยพังเบิดคันมันเกิดคันมันบวคอะไวิแค่นะเพิ่นแถมแน่นะซื้อไรเลยเบร์จะ็เลยบอเนแถมซะว่าตนึงวะคักไรคักปลูกรมันมีหัวอะไรมันสีข่อยู่มันสีเกิดขึ้นเบิรต้โตนาปลูการกับ่ได้เลยเป็นไงมันสีมีตยงเออแม่อนี้คือชวนทางเขานะตัวตัทางเขาเรียมมาของเรานักขึ้นเบิด์ลจักอนี่ตัวตัวเขาเรียมมัน ปลูกพวงปลูกอปลูกนะบนีแเนาะม่เยได้ปลูกพอได้ห่มได้ํำนีกับพ่อเลยบกม่วงอันนี้ใครอยุมันมันบนมันมันห่วงมันห่วงตีอ่ะพอได้กินมากไว้อันนี้มังม่วงสามดูอันนั้นมังม่วงกระหัวใจหน่อยใหญ่ใหญ่เปิลนะบอกแอนะอันนู้นไปใช้โอนีนะอยู่นั่นไเ่วเออมาเนาะเออไม่เช่เชื่อยังบอันนี้กักม่วงอันนี่อันม่วงอันรถขมิ้นบอ ทำตัวน้ำผึ้งเนาะนน้ำผึ้งแล้วก็เคียเวยหน่เคยกินตัวนน้ำผึ้งนะคันเคียวเวยตัวอันซงิมนบ้านเือยู่เลยว่าีเเคยกินนะบฮูบจักหรือเ่าเคยยู่ข้างหมองไอเปิลมมวงเคียวเวยหือว่าว่าก็นลายแต่แทบบกงอะไรน่ามันอะไรมันกป็นอะไร เขากะเขาเกะได้เขาตากแล้วเขาเกะเขาตากเขาเกะอันทั้งอกมันออกไปก่อนเด้อขอบใจเลยลายที่ไปเฮือนเอื้อตุ๊กแล้วก็เฮือดเกศาเฮือนไม่ทับปัดไปแล้วเฮือนเท่าทงจ็คอยู่หรือโบผักกระดาวได้ทรงสามกลุกขอย้อมแต่ผักคะเด้อให้นข่อยปลูกผักคะมันบวกลื่นข่อยปลูกนั่นจัคมันเป็นพี่สังข่อยซื้อมาปลูกก็ยังบวกลื่นของข่อยดิ อันนี้ม่วงหาวมะนาวโหสมสมพื้นยูนอกปลูกส่วงคนตกนะหลบหลบป,ป่าไปนี่เลยแบบนี้ก้อนไม้ก้อนไม้นี่ป,ป่งเนาะขันบ่มีเนวมาถมใส่ ย็นย้อนนั่นนี่มาเคนื่อนเอตุก,กมาทางหลังมาเลบน้องทั้งน้าแลยมาเคือเอตุก,กลยย่ย่อนย้อนย่อนเฮ้ยขอบใจละลาย มึงไปถั่วปัดนาเป็นดอกมึงใหญ่หนึ่งเลยเราไปปลูกก่อนเก็บไปช่างเดี๋ยวนี้สะบายดีเด้อสะบายดีได้ใช่ไหมทำฮักบกให้เพื่อนละทงฮักบกองินสวนในค่ำมันเขาเคยมาให้แต่ละเดือนเลยสวนเนาะเคือเราปลูกไว้แล้วเพิ่นมาเก็บแล้วเพิ่นก็ให้มายายให้ในเด้อว่ให้พี่น้องกลุ่มนี่เลยวะใจลายเนาะโดยเอาไป้ใจตรงเด้อปรับใจคือกันยังอ่อนหนึ่งได้ปุดีขว้า ขัวรายการกินกับตาขุงเห็ดต้ามีเนาะแ่อัะขัวมืออหน้าไมกดกินไปไนในเผ็ดเอนบยเผ็ด้งใส่น้ำนนานบ่อันนี้ให้มันนอนน้ำคนนะมันอ่อนเลยที่มันแซ่บเาเเกย์ทรานมาบ่เนาะยังไงยเดี๋ยวเข้าไปปะมีนใส่นบันนี่ตามไปย่างเดี๋ยนี้ตามขม่วงตามขม่วงกลกกด้เลย เก <chin grand. S 1> ่งไปก่อนเนอะบันนี้สิไปบันนี้พอยู่เฮือนเฮือนบะทงไม่เฮือนด้วยเกษาซะก่อนเฮือนไม่ทับพัดเอาไปหายแล้วทางนั้นผูสิบมาไหวใส่เนาะเพื่อนไปอยู่เฮือนเพื่อนผู้สิมาจากโมงหน่อยบันแล้วปลูกในนี่นี่ได้ปลูกม่นอะไรเลี้ยวไปเห็นอยู่ในนี้แล้วกินข้าวอยู่พุ่นบัว เนี่ยแหละบัลลีจังสีเอาหายแล้วนั่งเชือกกระทรเราเรามากชืเอิร์เราไปเวอเอาเขื่อนบัลท่งก็บปอยู่เขื่อนนักชิญญ่างกายมาหนี่แล้วนี่เมื่อก่อนชาพี่น้องเอ้ยบบดนี้อันนั้นมาแล้วพี่น้องเลยยังเขื่อนเอ้ยเกษาเพิ่นก็บปอยูก็คนตกทางกันจากเพื่อนๆในพี่น้องเลย เือเลยก,กษรเพิ่อนกระบอยู่เพิ่อนประธานมาแต่ปลูกมันมื่อนี้เพิ่อนไปปลูกมันเลี้ยเห็นอยู่มือเน้านี่วะเพื่คนปลูกมันอยู่พูดตั้งหลังเฮือนป้นางเพื่อนเลยเพื่อนเพิ่อนกับมาไทยปลูกเอาใหปลูกยังลเลี้ยแถวนี้กลับมาเฮือนกับพีบ่น,น้องเลยนี้แล้ะจากสีให้เพิออพ่อนมาเอื้อนเพิ่อนมาเผัวเพิ่อนกายเมื่อทั้งนี้อยู่เพื่อเกษร์เพื่อนน้องทงกับมุ้ยเพื่อนเพื่อนพี่น้องเลยเพื่อน้อนาแล้วกษีเอาไปให้เพิ่อนใหม่